สวัสดีครับ วันนี้เราจะมานำความรู้ทางด้านเรขาคณิตช่วยในการพิสูจน์สูตรสำคัญในเรื่องของตรีโกณมิติ นั่นคือกฎของโคไซน์ เริ่มต้นจากสามเหลี่ยม ABC ต่อความยาว BC มาถึงจุด D นะให้ BD เท่ากับ BC นะ เขียนวงกลม จุดศูนย์กลางที่ B รัศมี A ลากเส้นตรง CA ไปตัดวงกลม ที่จุด E แล้วก็ลากเส้น DE มุมในครึ่งวงกลมก็ต้องเป็นมุมฉาก CD เป็นเส้นผ่านศูนย์กลางของวงกลมก็ยาว 2A สามเหลี่ยม CDE cos ชิดฉาก CD คือ 2A ย้ายข้างปกติ AE ความยาวด้านนี้ แล้วก็ CE ลบด้วย AC CE หาไว้แล้วคือตัวนี้ 2A cos theta B คือความยาวด้าน AC ต่อไป ลากเส้นสีเขียวนะก็คือเส้นผ่านศูนย์กลางวงกลม FBAG อยู่บนเส้นตรงเดียวกันเป็นเส้นผ่าศูนย์กลาง FB รัศมีวงกลมก็ ยาว A BG รัศมีวงกลมก็ยาว A ด้วยแต่ AB ยาว C เพราะฉะนั้น AG ก็ต้องยาว A ลบ C นะ ลากเส้นผ่านศูนย์กลาง นะ BC รัศมีวงกลมเป็น A AG ยาวเท่ากับ A ลบ C นะตอนนี้ก็เห็นว่าวงกลมเป็นเรขาคณิต FG เป็นคอร์ด วงกลม EC เป็นคอร์ดวงกลมตัดกันที่จุด A CE เป็นคอร์ดวงกลม FG เป็นคอร์ดวงกลมตัดกันที่จุด A ทฤษฎีบทเรขาคณิตที่สำคัญอันหนึ่งนะครับ สนใจก็ไปอ่านเพิ่มเติมในหนังสือเล่มที่ 32 FG CE ตัดกันที่จุด A จะได้ว่า FA คูณกับ AG มีค่าเท่ากับ AC คูณกับ AE ก็คือสมการอันนี้ นะ สนใจข้อพิสูจน์ก็ไปดูในหนังสือเล่มที่ 32 FA A นะ ยาวมาอีกนิดหนึ่ง C เพราะ FA ก็ A บวก C AG A ลบ C CA ยาวด้านนี้ก็ B AE หาไว้เมื่อกี้นี่2 cos เซตาลบ B ผลต่างกำลังสอง กระจายสูตรธรรมดา ก็ได้ c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองลบ 2ab cos เซตา ตัวนี้ก็คือกฎของโคไซน์ที่เรียนกันในชั้นม.ปลาย เพราะฉะนั้นกฎของโคไซน์นะ มีได้ 3 ลักษณะก็คือ a กำลังสองเท่ากับ b กำลังสองบวก c กำลังสองลบ 2bc cos a นะ หรือ 2 บรรทัดนี่นะ เพราะในคลิปนี้ก็ให้เห็นความสัมพันธ์นะของเรขาคณิตกับตรีโกณมิตินะ นำมาช่วยพิสูจน์ สูตรสำคัญในตรีโกณมิติกัน พบกันใหม่คลิปถัดไป สวัสดีครับ